สวัสดีค่ะ
วันนี้ขอถาม 20 คำถามกับคุณเมย์ได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้คุณเมย์ไปไหนมาคะ
เพิ่งประชุมที่ออฟฟิศมาค่ะ แล้วก็มีไปธุระในเมืองนิดนึงค่ะ แต่ก่อนที่จะไป 20 คำถาม เดี๋ยวเราไปคุยกันข้างในบ้านดีไหมคะ แดดร้อนมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ
ปกติคุณเมย์ตื่นกี่โมงคะ
ปกติก็จะตื่นประมาณ 7 โมง 6 โมงครึ่ง 7 โมงนี้เป็นเวลา normal เลยค่ะ
อุ๊ยตื่นเช้ามากแบบนี้ตื่นมาทำอะไรคะ
อันดับแรกเลยนะ หยิบโทรศัพท์จากหัวเตียงค่ะ เพื่อมาเคลียร์ Line หรือเคลียร์งานต่างๆก่อนเลย จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงเลย แล้วก็จะทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำอาบน้ำแต่งตัวค่ะ
อย่างนี้เป็นคนทานข้าวเช้าไหมคะ
ปกติไม่ค่อยทานข้าวเช้าก็จะมีชา 1 แก้ว แต่ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือโปรตีนค่ะ ก็จะเป็นโปรตีน shake เพราะสะดวกมากๆ เป็นวิตามินที่เรา mix แล้วเป็นสูตรที่เรา formulate มา แล้วก็ ทานก่อนที่จะออกนอกบ้านค่ะ
ช่วยอธิบายตัวคุณเมย์ในหนึ่งคำหน่อยค่ะ
หนึ่งคำยากนะ hyper แล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ hyper มาก ทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันได้ ดูมือถือ iPad คอมพิวเตอร์ จอโทรศัพท์ 2 อัน 3 อัน hyper นี่แหละเหมาะกับเราที่สุดแล้ว
ไลฟ์สไตล์ของคุณเมย์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเป็นคนชอบทำงาน รู้สึกเวลาทำงานแล้วจะมีความสนุก มีไฟ ไม่กินข้าวก็ได้ทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่มี passion สูงมาก เวลาเราจะทำอะไรก็ตามแต่ นอกจากนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเสพแฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าแว่นตา อะไรที่เป็นการแต่งตัวอาจจะเป็นเพราะเราต้องใช้ในการทำงาน แล้วเราเจอคนเยอะ แล้วก็ชอบแบบรถ ชอบกระเป๋า ชอบ high jewelry เริ่มสะสมมาเรื่อยๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากที่สุดแล้วค่ะ
ถ้าให้เลือกระหว่างคอนโดกับบ้านคุณเมย์เลือกอะไรคะ
บ้านน่าจะเป็นคำตอบที่ตรงกับเมย์มากที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าบ้านเนี่ยมันมี space แล้วก็มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเอง มันมีพื้นที่ให้ทำกิจกรรมมากมายนะคะ มีสวน มีสระว่ายน้ำ แล้วก็มีหลายบริเวณ มีหลายมุม บ้านเรารู้สึกว่ามันมีความเป็น homey มีความเป็น private
อย่างบ้านหลังนี้สวยมากเลยค่ะ คุณเมย์ชอบอะไรที่สุดในบ้านหลังนี้คะ
อันดับแรกเลยนะก็คือชอบรูปแบบของบ้านก่อนนะคะ แบบที่มันดูแบบ modern luxury แล้วก็มัน timeless มันดูแบบอีก 10 ปีบ้านหลังนี้ก็ยังคงดูใหม่และดูเก๋อยู่ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คือเข้ามาแล้วรู้สึกพลังงานของบ้าน อันนี้เมย์ว่ามันสำคัญมากๆ การที่เราเข้ามาแล้วเราต้องอยู่บ้านหลังนั้นนะคะ เราใช้ทำงานทั้งวัน การมีพลังที่มันรู้สึกแบบ positive power มันดีแล้วรู้สึกแบบอุ่นเย็นสบายค่ะ
ตอนนี้สมาชิกในบ้านมีใครบ้างคะ
ตอนนี้ก็จะอยู่กันทั้งหมด 4 คนนะคะ ก็จะมีลูก 2 คน แล้วก็มีสามี แล้วก็ตัวเมย์นะคะ
วิธีในการเลือกบ้านของคุณเมย์ดูจากอะไรบ้างคะ
การเลือกบ้านนะคะ 1 แบบที่ใช่นะคะ แล้วก็ location ที่เหมาะสม เชื่อไหมคะ บ้านหลังนี้ดูเหมือนไกล จะบอกว่าเป็นอยู่ปิ่นเกล้า แต่ไปสยามพารากอนเนี่ยไม่ไกลเลยวิ่งขึ้นบรมราชชนนี เพียงแค่ 20 นาทีก็ถึงในเมืองสามารถไปช้อปปิ้งได้โดยไม่เสียเวลาเลยค่ะ แบบบ้านที่ใช่ คุณภาพของบ้านที่เหมาะสม ทำเล location และที่สำคัญค่ะ ราคาที่ถูกใจแล้วก็เหมาะสมไปกับสิ่งที่เราได้คุ้มค่า อันนี้คือจุดที่ตัดสินใจค่ะ
เห็นมีสระว่ายน้ำกลางบ้านแบบนี้ปกติชอบว่ายน้ำไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็น แต่ชอบเล่นน้ำกับลูกมากๆค่ะ activity ยามว่างนะคะ หลังจากที่เราทำงานเสร็จนะคะ ก็จะเล่นน้ำกับลูกส่วนลูกเนี่ยต้องบอกว่าว่ายน้ำทุกสัปดาห์อาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งอยู่แล้วค่ะ เป็นประจำเลย
คำพูดติดปากช่วงนี้คืออะไรคะ
คำพูดติดปากช่วงนี้ จบค่ะ ไปจบ เคลียร์จบ จบได้แล้ว น่าจะเป็นคำพูดติดปากช่วงนี้
ถ้าต้องเลือกระหว่าง chef's table หรือโอมากาเสะจะเลือกอะไรคะ
Chef's Table กับโอมากาเสะขอเลือก Chef's Table ค่ะ คือการที่จะให้เชฟเนี่ยมาทำอาหารที่บ้าน เรามีแขกเยอะ แล้วก็มีเพื่อนเยอะ แล้วก็space บนบ้านเนี่ยมันมีเป็นพื้นที่ส่วนตัวพูดอะไรก็ไม่ต้องระวังเนาะ บางครั้งเราคุยธุรกิจไปด้วย บางครั้งเราคุยเรื่อง private private การทาน Chef's Table ที่บ้านเรารู้สึกแบบ happy แล้วก็ได้ enjoy moment ไปกับคนที่เราอยู่บนโต๊ะได้อย่างเต็มที่ค่ะ
สิ่งที่คุณเมย์ขาดไม่ได้เวลาออกจากบ้านคืออะไรคะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้มือถือค่ะ มือถือนี้ต้องบอกว่าเป็นทุกอย่างในชีวิตไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แชทโอนเงินนะคะทำงาน meeting ถ่ายรูป และที่สำคัญทุกแพลตฟอร์มตอนนี้เนาะ IG Facebook ลงโซเชียลเนี่ยก็ต้องใช้มือถือทั้งนั้น ขาดไม่ได้เลยออกจากบ้านไม่ได้ก็ต้องมือถือนี่แหละ
และเห็นคุณเมย์ทำงานหนักแบบนี้ปกติพักผ่อนกี่ชั่วโมงคะ
ปกติจะนอนประมาณวันละ 5-6 ชั่วโมงค่ะ ก็นอนเยอะอยู่นะคะ ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเราก็จะตื่นประมาณ 7 โมงค่ะ
ประเทศล่าสุดที่ไปมาคือที่ไหนคะ
ประเทศล่าสุดไปที่อังกฤษค่ะ ไปลอนดอนค่ะ ไปส่งลูกไปเรียนซัมเมอร์ แล้วก็ยังได้เลยไปทำงานในครั้งเดียวกันด้วยค่ะ
มุมโปรดของบ้านคือตรงไหนคะ
เมย์ขอยกให้เป็นห้องนอนนะคะ เพราะว่าห้องนอนของบ้านหลังเนี้ยค่อนข้างกว้างนะคะ ตั้งแต่มุม walk-in closet ห้องน้ำที่ก็กว้างมากๆ มีอ่างอาบน้ำที่เป็นส่วนตัว มีมุมที่เป็นห้องนั่งเล่นในห้องนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างใช้เวลากับห้องนอนค่อนข้างเยอะ แม้ว่าเราจะไม่ได้นอน แต่ก็จะทำ activity ทำอะไรที่เป็นส่วนตัวในห้องนอนเยอะมากๆ
สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคุณเมย์คืออะไรคะ
ถ้าถามคำถามนี้เมื่อสักปีที่แล้วอาจจะตอบว่างาน เพราะจริงๆชีวิต 24 ชั่วโมงคือการทำงานจริงๆ แต่พอเสียคุณแม่แล้วก็พี่ชายไป รู้สึกว่าตอนนี้ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ
เครื่องประดับหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้คืออะไรคะ
เครื่องประดับที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆเป็นคนที่ใส่เครื่องประดับเกือบทุกจุดเลยแต่ถ้าถามว่าขาดไม่ได้จริงๆก็น่าจะเป็นต่างหูเพราะส่วนใหญ่ก็มักจะใส่กับทุกชุดต้องขาดไม่ได้คือต่างหูแล้วกันค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้ออกงานเกือบทุกวันเลยค่ะตั้งแต่กลับมานี่คืองานแน่นมากวันนี้ก็กำลังเลือกชุดอยู่พอดีค่ะไปเลือกด้วยกันไหมคะ
ไปค่ะ
มา ชุดนี้ดีไหม ลายไปหรือเปล่าเพิ่งได้มาจากลอนดอนเลยนะ ชุดนี้ก็ดีนะคะเพราะว่างานเขาจะเป็นแบบแฟชั่นเล็กๆแล้วถ้าเราใส่บูทยาวก็น่าจะทำให้ขาดูยาวขึ้นชุดนี้ดีไหม
งั้นเป็นชุดนี้ละกันค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนนะคะ
อ๋อคุณเมย์คะขอคำถามสุดท้ายค่ะทำไมถึงเลือกโครงการ The Grand ปิ่นเกล้าอัลพีนาคะ
The Grand ปิ่นเกล้าอภินาต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ลงตัวมากๆค่ะจริงๆเมย์เลือกมาหลายโครงการสำหรับโครงการนี้ต้องบอกว่าจุดแรกคือเรื่องของแบบบ้านที่สวยและถูกใจทันสมัยแล้วก็ timeless เรื่องที่2ก็คือเรื่องของ location ทำเลที่เดินทางได้สะดวกอยู่ถนนเมนแล้วก็แม้กระทั่งแม่บ้านออกไปข้างนอกก็สามารถเดินออกไปนอกบ้านโดยรู้สึกสบายและปลอดภัย Facility ของหมู่บ้าน the best มากๆกว้างใหญ่ถนนเลนกว้างนะคะและที่สำคัญองค์ประกอบของบ้านมีสเปซให้เรารู้สึกว่าอยู่แต่ละจุดมันไม่แคบเลยนะคะ The Grand ปิ่นเกล้า Alpina ต้องบอกว่าบ่งบอกไลฟ์สไตล์และก็รสนิยมของความเป็นเมย์มากที่สุดจริงๆค่ะเพื่อนๆหรือใครที่แวะมาที่บ้านก็จะชอบบอกเลยค่ะว่าบ้านนี้เหมาะกับเมย์มากๆจริงค่ะจบมากๆเลยค่ะ